ทำไมไม่มีใครพูดถึงแมตช์หยุดโลก ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้เลยนะ นครราชสีมาปะทะสุโขทัยบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ลองนึกภาพตามนะครับ นครราชสีมามาสด้า FC ทีมแกร่งเจ้าบ้าน เตรียมเปิดบ้านต้อนรับสุโขทัย AFC ทีมเยือนสุดแกร่งในศึกไทยลีก เกมนี้เดิมพันสูงลุ้นกันตัวโกงแน่นอน ก่อนจะถึงเวลาเคลียร์ลูกในค่ำคืนนี้ เวลา 6 9 นฟินเฮนนี่ฟอริเอนคราชสีมาฟอร์มกำลังร้อนแรง ในฤดูกาลนี้ทั้งยิงทั้งยิง เรียกเสียงเฮจากแฟนๆได้ตลอด แต่บอกเลยว่าสุโขทัยก็ไม่ธรรมดา พวกเขามาพร้อมกับความมั่นใจ และความกระหายที่จะคว้าชัยชนะ เกมรุกของนคราชสีมาจะเจาะไหลแนวรับอันแข็งแกร่งของสุโขทัยได้หรือไม่ หรือสุโขทัยจะสร้างเซอร์ไพรส์พลิกเอาชนะคาบ้าน แถมได้ใจแฟนบอลไปเต็มเด้ง ติดตามชมถ่ายทอดสดได้ทางทรูบอลไทยนไปร่วมเป็นสักขีพยานกับเกมฟุตบอล สุดมันนี่ ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีห้ามกระพริบตา แม้แต่วินาทีเดียว เพราะคุณอาจพลาดช็อตสำคัญที่เปลี่ยนเกมไปตลอดกาล บอกเลยว่าแฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด คืนนี้มีเรื่องให้เล่าอีกเยอะ